สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมในการทำนายดวงความรักนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมประจำเดือนตุลาคม 2564 นะครับผม สำหรับดวงความรักนี่ผมก็จะทำแบ่งแยกออกเป็น 3 ช่วงนะครับผมจะเป็นของคนมีคู่ คนมีคนคุยแล้วก็คนโสดนะครับผมเดี๋ยวผมทำ time skip เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมถ้าท่านใดที่อยากจะกดไปดูช่วงของตัวเองก็สามารถเข้าไปที่ช่องคอมเมนต์แล้วก็กดไปที่ time skip ได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามจะครบ 2,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมและกิจกรรมในการทำนายดวงให้ฟรีออกอากาศใน ไลฟ์สดนะครับผมวันเสาร์เวลา1 ทุ่มก็ยังมีอยู่นะครับผมในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับถ้าใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมสำหรับกิจกรรมรายวันที่ให้ทำนายคลิป ทำนายดวงชะตาออกในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็ยังมีเช่นเดิมเช่นกันนะครับผมก็สามารถเขียนชื่ออายุแล้วก็คำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาคำถามไปทำนายให้นะครับผมแล้วก็บอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมจะเป็นการขอบคุณแฟนรายการนะครับผมเป็นการทำนายดวงให้ฟรีทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมแล้วถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาเลยทางแอดไลน์หรือว่าทางช่องทาง Facebook ของผมหรือว่าทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับดวงความรักของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมขอดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันพุธกลางวันในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับผมสำหรับคนมีคู่นะครับ ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผม ดวงความรักของคนมีคู่นะที่เกิดในวันพุธกลางวันนะช่วงก่อนนะครับผมช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงปลายเดือนกันยายนนะครับผมช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ปลายเดือนกันยายนเนี่ยคุณจะเจอภาวะของการที่คู่ของคุณเนี่ย พูดง่ายๆเลยคือมีภาวะของการที่เจอภาวะการที่คู่ของคุณแอบไปคุยหรือแอบไปทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณนะแล้วก็มีภาวะมีเรื่องเกี่ยวกับการหึงหวงนะครับผมพอไพ่ของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็น King of Cup ประกบคู่กับ Knight of Wands เลยนะครับผมแปลว่ามีภาวะของการหึงหวงของการหวาดระแวงการห่วงพื้นที่ส่วนตัวของคุณกับคู่ของคุณมากๆนะครับผมแปลว่ามีลักษณะของการที่คู่ของคุณเนี่ยอาจจะแอบไปทำอะไรไม่ดีแล้วก็คุณรู้สึกแบบว่าหวาดระแวงนะครับผมว่ามีภาวะของการที่ เจอกับเรื่องของการนอกใจนะครับผมมาพูดตรงๆเลยนะครับผมเจอภาวะของการนอกใจนะสำหรับคนผู้ในวันพุธกลางวันนะอาจจะเป็นการที่แอบจะเผลอไปคุยอาจจะไม่ได้มีเป็นตัวเป็นตัวอะไรมากหรอกครับผมอาจจะเป็นลักษณะของการที่ทะเลาะกันจากความเจ้าเสน่ห์ของเขานะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับผมจะมีการที่เหมือนก็จะมีปัญหากันนะครับผมจะมีปัญหากันในเรื่องของความหึงหวงหวาดระแวงนะครับผมอาจจะเป็นการที่แบบคู่ของคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรหรอกครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่ดูแล้วมีเสน่ห์ครับผมดูแล้วมีเสน่ห์มีคนนู้นคนนี้เข้ามาแล้วคุณก็มีลักษณะของการที่จะค่อนข้างหึงหวงค่อนข้างที่จะเหมือนกับไม่สบายใจนะครับผมที่เขาเป็นอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ทำให้คู่คุณและคู่ของคุณนะอาจจะมีปัญหากันนะครับผมในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับผมช่วงประมาณปลายเดือนกันยาช่วงก่อนหน้านี้ครับผมก่อนหน้าที่จะเข้าสู่ปลายเดือนกันยายนแต่พอมาช่วงนี้นะครับผมคู่ของคุณเนี่ยมีการซื่อสัตย์กับคุณมากขึ้นนะครับผมช่วงในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ต้นเดือนตุลาคมเนี่ยคู่ของคุณช่วงนี้เลยนะครับผมช่วงก่อนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการแบบแอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วคุณจับได้ขึ้นมาคุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยสบายใจนะแต่ว่ามีการพูดคุยกันแล้วก็มีการปรับจูนกันแล้วคู่ของคุณเนี่ยก็มีลักษณะของการที่เหมือนกับว่าทำตัวดีขึ้นมากๆนะครับผมในช่วงนี้นะผมอาจจะเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของเขาแล้วผมกับพฤติกรรมที่แอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเขาก็เลยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะปรับตัวนะเพราะเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะเอาจริงกับเขาแล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเหมือนทนไม่ไหวกับพฤติกรรมกับความเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ของเขานะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามสำหรับคนในพุธกลางวันนะแต่ว่าเขาจะมีการปรับตัวแล้วก็มีการเอาใจใส่กับความรักมากขึ้นแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับคุณมากขึ้นนะครับผมว่าพฤติกรรมนอกลู่นอกทางที่แอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะครับผมเขาจะเริ่มทำตัวดีขึ้นนะครับผมในช่วงประมาณต้นเดือนของตุลาคมนี้นะครับผมแล้วก็บทสรุปออกมาเป็นตัว Page of Pentacles นะครับผมแปลว่าเขาจะขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่แล้วก็จะทำตัวได้ดีขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมแปลว่าอะไรครับผมแปลว่าภาวะของการที่แอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้หรือภาวะของการนอกใจมีคนนู้นคนนี้เข้ามาค่อนข้างจะเจ้าเสน่ห์ของคู่ของคุณนะมันจะค่อยๆปรับตัวเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมภาพของการที่หึงหวงระแวงใส่กันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายคู่ของคุณก็ตามหรือยังไงก็ตามนะครับผมแต่คุณจะมีภาวะของเรื่องของการหึงหวงแน่นอนนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมแต่ว่าคุณจะมีภาพของการที่ค่อยๆคุยกันได้ดีมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆปรับตัวแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ได้ดีมากขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะสำหรับดวงความรักของคนที่ มีคู่ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผม มีภาพของการที่ทำผิดต่อกันจริงๆนะครับว่ามีภาพของการที่แฟนคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ใช้อำนาจใส่คุณแล้วก็แอบทำผิดกับคุณอยู่บ่อยๆนะครับผมแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกกับความเหนื่อยความล้ารู้สึกถึงกับว่าทำไมจะต้องแบบเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เกิดการที่แบบไปตามจิกตามอะไรกันขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำให้คุณกับคู่ของคุณมีปัญหากันนะครับผมตัวนี้มาขยายความด้านล่างแล้วครับผมว่าคุณมีปัญหาของการที่คู่ของคุณเนี่ยแอบไปทำอะไรไม่ดีแล้วแอบไปทำอะไรไม่ดีแล้วคุณจับได้ จับได้อยู่บ่อยๆแล้วก็มีลักษณะของการที่อาจจะมีปากมีเสียงแล้วก็มีการไม่ยอมกันขึ้นมานะครับผมแล้วคุณก็เป็นลักษณะของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเบื่อค่อนข้างจะเหนื่อยกับอาการที่มันเป็นอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าในเดือนตุลาคมนี้นะมันจะมีเพราะว่าไพ่บทสรุปของคุณเนี่ยเป็นการของการเริ่มต้นใหม่นะครับผมแต่ว่าตัวของบทตัวประกอบเนี่ยมันก็เป็นตัวมาขยายความนะครับผมว่าตัวของคุณที่จะมีภาพของการที่มีปัญหากันมีอะไรไม่เข้าใจกันนะครับผมมันจะมาจากเรื่องของการที่คู่ของคุณเนี่ยชอบทำผิดอยู่ซ้ำๆชอบแอบไปทำอะไรไม่ดีแอบนอกใจแอบไปนู่นนี่นั่นอะไรกับคุณทำให้คุณรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายนะครับผมถึงความเบื่อหน่ายถึงความอ่อนล้านะครับผมที่จะต้องไปนั่งตามจิกตามเหมือนกับว่าอะไรต่างๆเขานะครับผมก็เลยมีภาพของการที่มีปัญหากันขึ้นมาแล้วคู่ของคุณเนี่ยก็ท่าทางจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อค่อนข้างจะหัวรั้นมากพอสมควรนะในเดือนตุลาคมเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมเนี่ยจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะออกนอกลู่นอกทางแล้วก็ทำให้คุณไม่สบายใจอยู่บ่อยๆสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันแต่ว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยเขาจะค่อยๆปรับตัวไปในทางที่ดีขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าดีแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือนะครับก็ยังจะมีบ้างนะครับยังจะมีบ้างที่แบบว่าแอบไปทำอะไรไม่ดีหรือแอบไปทำนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแต่มันจะค่อยๆนะครับผมจะค่อยๆนะเพราะว่าตัวของไพ่ของPage of Pentacles เนี่ยหมายถึงว่าการเริ่มต้นนะครับผมการเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมแต่ว่าจะมีภาพของการที่คุณจะต้องเหนื่อยจะต้องอะไรอยู่นะครับผมเขาก็จะไม่ได้บอกว่าล้างคราบหรือว่าเฮ้ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับผมจะมีอาการแต่ว่ามันจะดีขึ้นนะครับผมเนี่ยนึกออกไหมว่ามันจะดีขึ้นก็คืออาการที่เขาแบบว่าเหมือนกับไปแอบคุยกับคนนู้นคนนี้หรือว่ามีคนนู้นคนนี้เข้ามาหาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาหาแล้วทำให้คุณไม่สบายใจอยู่บ่อยๆแต่เขาจะพยายามพัฒนาตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ได้ดีถึงขั้นแบบว่า 100%หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจะค่อยๆปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นในภาวะของการที่นอกอกนอกใจหรือแอบทำผิดกับคุณบ่อยๆจะค่อยๆลดลงนะครับผมความดื้อความรั้นอะไรต่างๆก็จะค่อยๆลดลงแล้วคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เข้าใจกันมากขึ้นสำหรับความรักของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมยังไงก็ขอให้เอาใจช่วยนะครับผมขอให้เขามีความซื่อสัตย์กับคุณมากขึ้นแล้วก็เป็น The World ให้คุณได้เร็ววันด้วยนะครับผมเพราะว่าดูท่าทางแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับเขาก็สำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำเหมือนกันเพราะว่าดูท่าทางแล้วคุณก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังกับเขาในเรื่องนี้เช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่ามีโอกาสที่จะดีขึ้นไหมมีโอกาสที่จะปรับตัวแล้วดีขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันแต่อาจจะต้องให้เวลาเขาอีกสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วเรื่องในความเจ้าชู้เรื่องในความอะไรต่างๆเขาจะค่อยๆปรับตัวเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็จะมีความซื่อสัตย์กับคุณมากขึ้นแล้วก็จะมาเป็น The World เป็นคนที่สมบูรณ์แบบให้คุณได้มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผม ก็เจอกับคนเจ้าเสน่ห์ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะครับผมแต่ว่าเขาจะดีขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้สำหรับคนมีคู่นะครับผม ต่อไปนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมดวงความรักของคนที่มีคนคุยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับผม ดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับผมคุณก็เวเดียวคล้ายๆกันกับคนมีคู่เลยนะครับผมคุณเจอกับปัญหาของความหึงหวงหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับผมมาทางเดียวเลยครับแล้วก็เป็นภาพของการที่ค่อนข้างจะวนเวียนอะไรแบบนี้ซ้ำๆนะครับผมในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่ปลายเดือนกันยายนนี้นะครับผมคุณจะเจอกับภาวะของการที่ต้องเจอกับเรื่องหึงหวงต้องเจอกับเรื่องหวาดระแวงหวงพื้นที่ส่วนตัวนะครับผมแล้วมันก็เป็นอะไรที่เหมือนวนเวียนอยู่ซ้ำๆนะครับผมคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณสักทีแล้วคุณก็เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่ามันค่อนข้างจะช้าค่อนข้างจะความสัมพันธ์ไม่คืบหน้านะครับผมดังนั้นคุณก็รู้สึกดีนะรู้สึกดีรู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่คุณเหมือนกับถูกใจนะแล้วอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตหรืออาจจะมาเป็นคู่ให้คุณได้นะผมสำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสสำหรับคนที่คุณกำลังคุยอยู่ในตอนนี้นะครับผมแต่ว่าภาพของเขาเนี่ยเขาเหมือนกับทำตัวแปลกๆแล้วทำให้คุณต้องแบบว่าคิดมากนะผมทำให้คุณต้องหึงต้องหวงทำให้คุณต้องระแวงอยู่ตลอดเวลานะครับผมซึ่งเป็นข้อเสียหลักของเขาแล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยไม่คืบหน้าสักทีนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมแต่ว่าในเดือนตุลาคมนี้เขาจะทำตัวดีขึ้นนะครับผมเขาจะค่อนข้างที่จะอ่อนโยนแล้วก็ดูแลคุณได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ภาวะของการที่หึงหวงหรือความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม สำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผม คุณเจอเรื่องของความเวเดียวกันเลยครับกับคนมีคู่นะครับผมคุณเจอกับเรื่องของความไม่ชัดเจนนะครับผมเรื่องของความไม่ชัดเจนแล้วก็เรื่องของการที่เขาเหมือนกับว่าชอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้นะมีภาพของไฮเบสทีขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่กับเขาบ่อยๆนะครับผมแล้วคุณก็มีภาพของการที่คุณก็ยื่นคำขาดกับเขาเช่นเดียวกันกับคนมีคู่เลยนะครับผมคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วถ้ายังพฤติกรรมยังเป็นอย่างนี้อยู่ถ้ายังไม่ชัดเจนหรือยังทำตัวแบบว่าอย่างนี้อยู่คุณก็พร้อมที่จะตัดขาดพร้อมที่จะยุติความสัมพันธ์หรือว่ายุติการเป็นคนคุยกันนะครับผมทางเดียวกันกับคนมีคู่เลยครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะแต่ว่าเขาก็เลยมีลักษณะของการที่โอเคเขาก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะปรับตัวนะความเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมทำให้คุณต้องเครียดทำให้คุณต้องหึงต้องหวงหรือความไม่ชัดเจนอะไรที่เขามีนะครับผมจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่บทสรุปของคุณเนี่ยก็ยังเป็นวันคัพอยู่นะครับผมแปลว่าเขาจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะครับผมจะค่อยๆทำตัวที่มันไม่ชัดเจนที่มันความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าเขาจะค่อยๆทำตัวชัดเจนกับคุณได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะทำให้ภาพของการที่มีปัญหาหรือว่าเรื่องของมือที่3ที่เข้ามายุ่งหรือว่าอะไรต่างๆที่ทำให้คุณต้องหึงต้องหวงต้องระแวงเนี่ยค่อยๆลดลงนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมถ้ามันเป็นอย่างที่ผมทำนายก็ขอให้ผลมันเป็นตามที่ผมทำนายด้วยนะครับขอให้เขาลดในเรื่องของความไม่ชัดเจนหรือว่าเรื่องของการที่ออกจะคุยกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเบื่อหน่ายหรือว่าทำให้อะไรต่างๆแล้วทำให้คุณยื่นคำขาดกับเขาเนี่ยขอให้เขาพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผมแต่ถ้ามันไม่ได้ เป็นอย่างที่ไพ่ทำนายก็ถือว่ามันไพ่ทำนายผิดไปก็ถือว่า ก็ถือว่าดีไปนะผมแต่ถ้ามันเป็นที่อย่างที่ทำนายก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับผมขอให้เขาทำตัวดีขึ้นขอให้เขาดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นแล้วก็ขอให้การที่เขาแอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อยๆลดลงแล้วก็ปรับตัวได้ดีวันดีคืนสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาดูดวงคนโสดสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันกันนะครับผม ขอดวงคนโสดของคนพุธกลางวันนะครับผมในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงคนโสดนะครับที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมดวงคนโสดนะช่วงนี้นะครับผมเหมือนคุณนะเจออะไรที่ค่อนข้างจะทำให้ปั่นป่วนแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่มีความสุขเลยนะครับผมเหมือนกับใครเข้ามาก็ดูแบบว่าไม่ค่อยจะจริงจังจริงใจกับคุณเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะมาทำให้คุณเหนื่อยทำให้มาใครเข้ามาก็เหมือนกับมีอะไรที่จะต้องมีเหตุที่จะต้องขัดกันค่อนข้างจะแยกกันไปตลอดนะครับผมว่าดวงของความรักของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันช่วงนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะดีนะครับผมค่อนข้างที่จะมีปัญหานะแล้วก็ทำให้คุณแบบว่าเหมือนกับใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับผมใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูญเสียค่อนข้างที่จะท้อแท้ผิดหวังนะครับผม <laughs> เป็นช่วงของคนทั้งคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดเลยนะเหมือนกับดวงของเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่ดวงความรักของคุณไม่ค่อยจะดีนะครับผมแล้วคุณก็เจอใครที่แบบว่าใครเข้ามาก็ไม่ถูกใจคุณแล้วก็ค่อนข้างจะสร้างเรื่องสร้างราวอะไรให้คุณปวดหัวอยู่ตลอดและบทสรุปของคุณก็จะเป็น ตัว9ดาบซะด้วยนะครับผมในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะมีเรื่องให้เหมือนกับว่าให้เครียดให้คิดให้อะไรต่างๆนะผมให้คิดถึงคนรักเก่าหรืออะไรต่างๆแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จกับความรักนะแล้วคุณก็รู้สึกแบบว่าเหมือนเบื่อหน่ายกับความรักนะครับผมในช่วงที่เดือนความรักของชาววันพุธเนี่ยผมเปิดมาทั้ง3หน้าเลยนะถือว่าดวงความรักของชาววันพุธเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับผมเจอคนที่ไม่ค่อยจะถูกใจหรือว่าเจอใครที่เข้ามาก็จะชวนคุณทะเลาะหรือว่าชวนคุณปั่นป่วนแล้วก็ทำให้คุณเครียดคุณคิดมากตลอดเวลานะมาก็แบบว่ามาไม่ชัดเจนมาไม่จริงจังมาไม่จริงใจนะผมแล้วคุณก็ต้องเจอความผิดหวังสูญเสียอยู่บ่อยๆนะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม มันจะมีนะคุณก็ไม่ถึงกับหมดความหวังกับความรักนะคุณก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับคุณก็ลังเลนะเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆนะไม่ใช่ไม่มีใครเข้ามาเลยนะเพราะคุณก็มีวันคับขึ้นมาด้วยนะครับผมมีตัวของjudgment ขึ้นมาด้วยนะครับผมเหมือนกับว่าคุณก็รอใครสักคนลึงอยู่แต่ว่าใครที่เข้ามาเนี่ยคุณก็เหมือนกับว่ามีภาวะของการที่ครึ่งครึ่งกลางๆนึกออกไหมครับครึ่งครึ่งกลางๆเป็นสองดาบมาอย่างนี้ก็ใจ ด้านหนึ่งก็เหมือนจะดีเหมือนจะมาเอาใจใส่คุณแต่อีกด้านหนึ่งก็ดูท่าทางจะไม่ค่อยชัดเจนจะมีแต่ความวุ่นวายความสับสนปวดหัวให้คุณอยู่ตลอดเวลานะทำให้ช่วงนี้ดวงความรักของชาวคนโสดในวันพุธกลางวันเนี่ยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะปล่อยวางและค่อนข้างที่จะปลงเหมือนกับว่า โอเคมีคนเข้ามา คุยได้แต่จะให้ไปโฟกัสหรือจะให้อะไรกับใครไหมคุณก็ท่าทางที่จะเหมือนพอก่อนหรือพักไว้ก่อนเพราะเหมือนว่ามันค่อนข้างจะป่วนมันเป็นช่วงดวงความรักที่ค่อนข้างจะป่วนนะในเดือนตุลาคมนี้นะแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีๆบ้างไหมก็มีนะมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ถามว่าคุณจะไปโฟกัสกับใครหรือว่าไปจริงจังกับใครไหมน่าจะยังนะครับผมเพราะดูภาพทางของคุณเนี่ยมีภาพของการที่ค่อนข้างจะสับสนและค่อนข้างจะลังเลอยู่นะครับผมเข้ามาเหมือนจะดีแต่พอคบไปลึกๆก็ไม่ดีสักทีนะสำหรับดวงของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมอาจจะเป็นลักษณะของดวงที่ต้องรอให้ผ่านเดือนตุลาคมนี้ไปก่อนนะครับผมแต่ถามว่าจะเริ่มมีความหวังเล็กๆขึ้นมาไหมมันก็มีวันครับมี judgment มาเหมือนกันนะครับผมแปลว่าคุณจะเริ่มมีความหวังในความรักเล็ก ๆ เหมือนกันนะครับผมมีลักษณะแต่ว่าจะยังไม่ได้โฟกัสหรือว่ายังไม่ได้คบกับใครจริงๆจังๆในเดือนตุลาคมนี้แน่นอนนะครับผมแต่อาจจะเป็นลักษณะของการที่โอเค เริ่มคุยเริ่มที่จะรู้สึกดีขึ้นมานะครับผมว่ามันจะเริ่มมีข่าวดีขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีวันครับออกมาเป็นตัวประกบเหมือนกับพอจะมีกำลังใจหรือพอจะมีอะไรต่างๆแต่เนื่องจากว่าความผิดหวังความสูญเสียที่คุณเจอมาซ้ำๆซากๆนะครับผมทำให้ถึงแม้จะมีจุดประกายความหวังหรือจุดประกายคนคุยอะไรต่างๆ ที่คุณจะรู้สึกถูกใจ แต่คุณก็จะมีภาพของการที่เจ็บปวดกับสิ่งที่มันเพิ่งจะเจอมาอยู่บ่อยๆนะผมจะซ้ำๆซากๆอยู่ในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาแล้วก็ช่วงในช่วงนี้เลยนะคุณก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะเฟลค่อนข้างจะรู้สึกแบบว่าเหมือนพอแล้วไม่อยากที่จะยุ่งเกี่ยวความรักแล้วนะครับผมมันก็เลยมีภาพของการที่โอเคเดือนตุลาเนี่ยจะมีคนเข้ามาแล้วจะทำให้จุดประกายความหวังคุณ แต่คุณก็ยังมีภาพของการที่จมอยู่กับความสูญเสียอยู่นะครับผมแล้วก็ยังไม่ค่อยจะเปิดใจรับกับสิ่งกับคนที่จะเข้ามาเท่าไหร่นักนะครับผมถือว่าดวงความรักของคุณเนี่ยตัวคุณเองนะครับผมจะเป็นลักษณะที่ปัญหาจะอยู่ที่ตัวของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเองนะครับผมตัวคนโสดของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเองนะครับผมว่าตัวของคุณเนี่ยจะยังอยู่ในภาวะที่ยังไม่อยากจะเปิดใจแล้วยังภาวะของการที่จมอยู่กับความสูญเสียอยู่นะครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณเจอใครเข้ามาก็เจอแต่ความผิดหวัง เจอแต่ความคนที่ไม่จริงจังไม่จริงใจ แล้วคุณก็เหมือนกับว่าเข็ดหลาบกับความรักนะครับผมถึงแม้จะมีใครมากระตุ้นมาเหมือนจะดีนะผมแต่คุณก็ยังมีความกลัวอยู่นะแต่เขาคนคนนี้ท่าทางจะดีนะท่าทางจะดีนะเพราะว่าไพ่ออกมามีทั้งวันครับมีทั้ง judgment นะครับผมแปลว่าคนที่คุณจะได้มาเจอในเดือนตุลาคมเนี่ยจะจุดประกายความรักขึ้นมาให้คุณได้แต่ตัวคุณเองนี่แหละครับผมตัวคุณเองนะจะมีภาพของตัวเก้าดาบเพราะว่าบทสรุปของคุณเป็นเก้าดาบก็คือตัวคุณเองคุณจะมีความคิดมาก มีความหวาดระแวง มีความกลัวกับความเจ็บปวดเพราะว่าไพ่ของคุณช่วงก่อนที่ผ่านมาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาเนี่ยค่อนข้างจะเจอมาหนักค่อนข้างจะเจอมาเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เจอแต่คนก็เข้ามาก็ไม่ค่อยจะจริงใจ เจอแต่ความที่แบบคนเอาแต่ใจมั่งใจร้อนอะไรต่างๆ แล้วทำให้คุณ fail อยู่บ่อยๆพอคุณ fail ปุ๊บคุณก็เลยมีสร้างกำแพงขึ้นมานะครับผมทำให้เดือนตุลาคมเนี่ยถึงแม้คนที่เข้ามาจะดูดีสำหรับคุณก็ตามมาจุดประกายความหวังให้คุณก็ตาม แต่คุณก็ยังมีความกลัวคุณก็เลยมีภาพของการที่ค่อนข้างจะลังเลนะครับผมในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวพุธกลางวันนะแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมจะมีนะครับผมจะมีคนที่เข้ามาจุดประกายความหวัง หรือว่าจุดประกายความรักให้คุณนะครับผมถ้าคุณกล้าที่จะเปิดใจนะแต่ปัญหาดูแล้วเนี่ยท่าทางจะอยู่ที่ตัวของคุณมากกว่าสำหรับคนโสดที่เกิดในวันพุธกลางวันนะแต่ถ้าคุณเปิดใจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับความรักดีๆในครั้งนี้เช่นกันนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่ที่ตัวของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเลยนะครับผมว่าพร้อมที่จะเปิดใจหรือยังนะครับผมแต่ดูแล้วจากที่คุณเจ็บมาบ่อยๆคุณก็อาจจะเหมือนกับค่อนข้างจะกลัวและค่อนข้างจะวิตกกังวลกับความรักเป็นอันมากอยู่นะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันสำหรับชาวโสดนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน เพียงเท่านี้นะครับในดวงความรักของเดือนตุลาคมนะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมแล้วสำหรับในคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับแล้วถ้าใครที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ